กับทีมนี้ครับใช้ตัวบิน2ตัวนะครับ
อุ้ยถือว่าโหดอยู่นะครับ
สวัสดีครับพบกับ Pangpond เล่นเกม Line Rangers ตอนนี้ใกล้เข้าปีใหม่แล้วต้องโค้กน้ำตาลน้อยใครสนใจเดี๋ยวผมจะวางลิงก์ไว้ที่คอมเมนต์นะครับกับทีมนี้ครับใช้ตัวบิน2ตัวนะครับ นี่เขาใช้ แอลลี่เป็นช้างกับตัวนี้มาเล่นด้วยกันครับโอ้อย่างเก๋าเลยไหนลองวัดฝีมือหน่อยครับ ปกติผมจะเล่นตัวบินด้วยครับแต่ว่าผมเอาตัวกระบินมา2ตัวเลยครับเพราะว่าดูท่าทางแล้วจะโหดมากเลยครับ เอาละไฟกันเลย มา ดิซากุระมิกุไปเลยซากุระมิกุ อุ้ยใช้ตัวกระบิน2ตัวแล้วครับงานนี้ โอ้โหมารวดเร็วมากเลยครับ ใช้ตัวกระบิน2ตัวเลยครับ ทีมผมก็เสียเปรียบเหมือนกันมา พัดผมพัดตะโรผมก็พัดตะโร อันนี้โอ้โหตายเรียบร้อยแล้วโอ้โหแพ้แน่เลยครับงานนี้ เขาใช้คู่กันครับ แต่ผมก็ใช้คู่กันเหมือนกันครับตัวบินกับตัวบินเหรอ ใช้คู่กันเลยครับ แต่ว่าผมก็ต้านได้ครับ อุ้ยถือว่าโหดอยู่นะครับ คนนี้บินแต่วันนี้แต่ว่าผมใช้ตัวบิน2ตัวเลยครับเพื่อความชัวร์ครับ โอ้โห อุ้ยอุ้ยอุ้ยคนนี้เยือกเย็นอุ้ยโอ้โห คนนี้เยือกเยือกหรือเปล่าเยือกเย็นหรือเปล่าไม่รู้อ่านไม่ถูกนี่แต่ผมก็ต้านได้ครับ แต่อย่าประมาทนะครับโอ้โหเฮ้ยแต่เอลลี่ก็บินมาครับ เก่งครับแต่ผมก็ต้านได้ครับชนะเรียบร้อยครับ ชนะครับชนะครับ เอาครับโอ้โหป้อมแตกป้อมแตกเรียบร้อย เป็นไงล่ะ ชนะแล้วครับตัวกันบิน2ตัว ไม่ใช่ตัวบิน2ตัวครับ นี่ดูเลยครับตัวบิน2ตัว โอ้โห เฮ้ยเคลียร์ใช้ได้เหรอครับ โอ้โหเล่นคู่กันเลยเหรอเกือบแพ้แล้วไหมล่ะครับ ถ้างั้น ขอปิดคลิปเลยแล้วกันนะครับชอบคลิปนี้อย่าลืมติดตามแล้วจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆตอนนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ